แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้ว Men in Black ครับวันนี้
เป็นไงคะกับบรรยากาศวันนี้เดี๋ยวมาขึ้นโชว์เป็นแบบส่งท้าย
อ้าวเริ่มแล้วเหรอครับ
เริ่มเลยละกัน
อ่ะเริ่มเลยเหรอ
อ๋อเริ่ม
ลูกอ่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะ
เลย
เริ่มเลย
ก็วันนี้เป็นยังไงก็โอ้เวทีใหญ่มากเลยครับ แล้วก็เสียงกระหึ่มมาก เมื่อเช้ามา sound check คือแบบอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนู้นคือได้ยินทั่วเลย ใช่ครับวันนี้แบบยิ่งใหญ่มาก
ใช่ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่แรกในสิ้นเดือนของเรานะฮะที่ SiamParagon นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าน่าจะเป็นโชว์คู่ครั้งแรกที่ร้องหลายเพลงกันมากๆเลยเนาะหนูเนาะ
วันนี้ร้องเยอะมากครับ
ในในปีนี้ร้องเยอะมากครับผม
ใช
ถ้าร้องไม่ได้ก็จะกรี๊ด
่
อย่างนี้เลยเหรอ เตรียมเตรียมมาเยอะไหมคะวันนี้ list เพลง
วันนี้มีเยอะเลยครับเพราะว่าเวลาโชว์นานครับ
มีเยอะเลยครับผมมีเยอะเลย ใช่เขาให้เวลาโชว์กำลังคิดอยู่สองแบบเราจะร้องเพลงหรือว่าเราจะแบบว่าเมาท์มอยดีเขาคงให้อยากให้ร้องเพลงแหละเราก็ต้องเลือกร้องเพลง
วันนี้มันจะพิเศษขนาดไหนคะสำหรับโชว์ครั้งนี้
พิเศษขนาดไหนหนูว่า
พิเศษอยู่แล้วครับสำหรับผมก็มีเพลงที่ผมไม่เคยร้องด้วยสำหรับเฮียก็
อ่าใช่ ของเฮียก็แบบว่าธรรมดาแต่มันดูพิเศษ
มีพิเศษอยู่โชว์ที่ทุกคนอยากเห็น
ฮะ
Super Secret ก็ต้องโชว์อยู่แล้วไปโชว์ไปไม่
เออ
อ๋อเขาโชว์
กี่รอบเองโห
อ๋อเขายังอยากแบบยังยังไม่เบื่อใช่ไหม
อยากเห็นอยู่แล้วหนูหนูร้องเพลงหนูเป็นร้อยเป็นพันรอบแล้วทุกคนยังไม่เบื่อเลย
ใช่ครับผม
อ่าแล้ววันนี้จะมีโอกาสได้เห็น Super Secret คู่กันบนเวทีไหมคะ
ไม่ครับวันนี้ยังฮะ
วันนี้ไม่เห็นครับ
วันนี้เก็บไว้ก่อน
ช็อตเลยช็อตเลย
วันนี้ยังไม่เห็นครับเอาตามตรง
เก็บไว้ก่อนฮะ
อ่า
ใช่แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมีเห็นนะครับเดี๋ยวได้เห็นเลย
อ่ะสุฝากงานนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ขอฝากงานวันนี้ด้วยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ขอบคุณทาง SiamParagon มากๆเลยที่โหเรียกว่าหนูกับเฮียแบบได้รับเกียรติให้มาเปิดงานเขาดาวเป็นคู่แรกเลยครับใช่ยังไงวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้ใครอยากมาดูก็ตามมาได้อยู่นะครับเราอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ขึ้นโชว์ประมาณช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วแล้วก็ดูเสร็จก็จะมาช้อปปิ้งที่พารากอนต่อก็ได้
ใช่ แต่ต้องดูก่อนช็อป
ใช่ต้องดูก่อนหรือไปช็อปก่อนดูก็ได้ครับ
เพราะว่าช็อปได้ไม่หนูต้องดูก่อนช็อปเพราะเรามาโชว์แค่วันเดียวช็อปมันช็อปได้ทุกวัน
อ่า
อ๋อต้องช็อปทุกวัน
แต่ก็อย่าลืมไปช็อปนะครับผมก็ในงานนี้ก็มีศิลปินมากมายก็วันนี้ก็สามารถมาดูพวกเราได้แล้วก็มาช้อปปิ้งกันได้เยอะๆเลยครับผม
อืมอ่ะอย่างกระแสล่าสุด Super Secret ออกคู่กันแฟนๆแบบชื่นชอบเลยเป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ชื่นชอบจริงหรือเปล่าวันนั้นหนูสวยฮะวันนั้นหนูสวย
สวยไหม
ไม่มัน <laughs> ดูไม่ได้ตั้งใจ
ยังไม่ทันพูดคำว่าสวยทัดหูแล้ว
มัน มันลงมาตรงนี้พอดีผมมันยาวแล้วยังไม่ได้ตัด
อ๋อผมมันทิ่มหูมันจักรจี้ เออผมยาวผมยาวทัดหูได้วันนั้นหนูสวยฮะเพราะรู้สึกว่าไม่เคยเห็นหนูใส่เฟอร์ยาวแล้วก็การหักเอวสะบัดแบบนั้น
อืม
ไม่ได้ตั้งใจแล้ว
แต่ในซีนก็มี moment ท่าต่างๆที่แบบฟินอยู่นะ
ใช่ครับผมก็มีหลายท่าเลยก็ได้ choreograph มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้อยแต่มาก
อืม
อืม
ไม่มากด้วยท่ามากด้วยหน้าตา
นี่
inner ด้วย
inner ด้วย
<laughs> ใช่ครับก็
สวย
คิด อืม วันนี้หนูสู้เฮียไม่ทันเลยอะ
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาแพรวๆนะลูก
ไม่เดี๋ยวจะหมดแล้วฮะบนเวทีฝากด้วย
<laughs>
<laughs>
รอไปดีดบนเวทีอยู่
เออชอบไหมคะกับ stage นี้ที่แบบได้โชว์ด้วยกัน
ชอบครับ
หมายถึงว่าเพลง
ใช่
อ๋อ
ชอบเพราะว่าอย่างผมมันก็จะมีที่แบบไปร้องเพลงเดี่ยวด้วยพอไปอย่างเงี้ยมันก็จะเหงาๆนิดนึงครับแต่พอมาด้วยกันปุ๊บโอเคไม่เหงาแล้วมีเฮียช่วย
อ่า
เออ หนูว่าช่วยเฮีย
ก็ช่วยกัน
โอเค
เอออุ๊ยอย่างนี้ก็จ้างงานคู่ได้เลยเนาะเป็นแบบทั้งงานคู่งานเดี่ยวเนาะแบบ
อะไรนะ
ใช่ครับจ้างได้เลยครับ
ไปได้เลย
จ้างได้เลยครับผมก็ฝึกร้องกันไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกได้ขึ้นกับศิลปินระดับโลกก็ดีใจ
ฮะ
เฮ้ยโอ้
โอ้โห
เขาไม่ได้อยู่แค่ไทยแล้วเขาทัวร์แล้วทัวร์เอเชียเดี๋ยวก็มีทัวร์คอนเสิร์ต
นี่บินแล้ว
ลอยลอยลอย
ไปละหนู
ลอย
เออเอออ่ะ
แต่แฟน feedback แฟนๆเป็นไงบ้าง ตอนเห็นผลงานเราคู่ออกไป feedback แฟนๆใช่
อืม Super Secret ล่ะฮะ
Super Secret
ก็แตกแตนอยู่ครับทุกคนก็แบบ
ได้
ไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
ใช้ ใช้
ใช้คำนี้ได้ใช้คำนี้ได้เลย
ได้ได้
ใช้คำว่า
ได้เลย
ได้เออ
แตกแตนอยู่ทุกคนก็แบบว้าวก็เซอร์ไพรส์อยู่จริงๆรอวันปล่อยมาแต่วันถ่ายแล้วครับเพราะว่าตอนถ่ายก็สนุกนะเพราะว่าได้เต้นแบบเหมือนเต้นแบบเต้นจริงๆอะครับใช่เหมือนเต้นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเผลอๆอาจจะมากกว่าคอนเสิร์ตด้วยซ้ำมันแบบฟึบฟับฟึบฟับเลย
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ท่าไหนท่าไหนที่เราชอบมากที่สุด
ถ้าใช้คางหรือเปล่า
เออท่าไหน
มันมีหลายท่าเลยอะสิครับที่ชอบ
หนูน่าจะชอบท่าหักสะโพกฮะ
หรอ
ที่เลื้อยลงพื้นอะไรเงี้ย
นี
อ๋อ
่
ใช่ไหมใช่
<laughs>
ชอบ
ไหม
ใช
อ่า
่เป็นหนึ่งในท่าที่ชอบแต่ว่ามีอีกหลายท่าเลยที่ชอบ
ว้าว
ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
ไม่นานเนาะไม่นานมาก
ซ้อมไม่นานครับแป๊บเดียวครับ
เรามือโปรอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบว่า
โอ้โหเขาอยู่ในสายเลือดฮะคนนี้
โอ้
อะไรท่าเลื้อยๆหรืออะไรแบบ
ไม่ใช่
เอลเอลอะไรเงี้ย
ไม่ใช่โปร <laughs> ไม่มีเวลา
ไม่บอกเขาเลยเหรอ
ไม่มีเวลาซ้อม
ปล่อยโป๊เหรอไม่มีเวลาต้องเร่งหน่อยใช่ไหม
เออ
ใช่ครับแต่ว่าเราทำได้ครับ
เราทำได้ฮะมันอยู่ใน inner
ซ้อมไม่นานแต่ว่าเก็บเป็นความลับนานกว่าใช่ไหม
ใช่ครับอกมันจะแตกแบบ
โอ้มันจะแตกเลยเหรอลูก
คือท่ามันดีมากเลยอะครับเลยแบบอยากปล่อยให้ทุกคนเห็นแล้ว
เออเออ
ภาษาแบบว่าเก่าอยู่นะดูอกมันจะแตก
โอ้จะแตก
โอ้อีแฟนจะแตก
พวกพี่สามารถพาดหัวข่าวเลยได้ไหมอกจะแตก
อกจะแตกอกนุนิวจะแตกแล้วครับ
อกจะแตกตายเงี้ยเหรอฮะ
แต่มันมีอีกเรื่องที่อกจะแตกกว่า
เออ
อะไร
เมื่อในโซเชียลได้เห็น
ได้เห็น
คลิปของคุณสองคน
ว่าแล้วว่าจะลงหลังงานนี้
อ่ะเธอรู้เหรอคลิปอะไรเธอรู้เหรอว่าคลิปอะไร
หืม คลิปอะไรอ่ะ
ไหนทายว่าคลิปอะไร
พี่ซีรู้เหรอคะคลิปอะไร
คลิปอะไร
คลิปอะไรคะ
คลิปอะไรอะครับ
มันเป็นเรื่องบังเอิญฮะแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวคลิปอะไร
ตอนนั้นแบบ
เฮ้ยเธอมีพิรุ
อยากเขายังไม่ได้
มันคือคลิปอะไร
ษนะนี่คือ
เฉลย
อ่ะให้ให้พูด
คลิปอะไร
เลย
ร้อนตัวเหรอ
ก่อน
อ่า
อ๋อร้อนตัวไม่รู้ฮะ
คลิป คลิปไหนอะ
เนี่ยไม่รู้
อะไรอ่ะ
ร้อนแล้ว
คลิปที่เหมือนเป็นห้องแต่งตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยร้อนตัวมาก
อุ้ยเช็ดเหงื่อเลยคนละเรื่องกันว่ะคนละเรื่องคนละอุ้ย
เนี่ยร้อนตัว
เอาแล้วเกือบ
หูแดงเลยอ่ะ
มาก
เอา
เฮีย
คุยเรื่องคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปนั้นเดี๋ยวคุยอีกที
อ่า
รวบรวบเลยก็ได้ฮะ
อ่ะรวบก่อนอ่ะรวบก่อนเออยังไงคะมีมีอะไรที่จะแถลงไขไหมคะ
อ๋อมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าน่ารักครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายอยู่แล้วก็ใช่ไหม
อ่า
ฮะอันไหน
เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้ว
มันมีหลายคลิปนะ
เอาแล้ว
เรายิ่ง spoil เบอร์หนึ่งอยู่
ห้องแต่งตัวเออเต็นท์เต็นท์เขียวๆเหรอครับ
ห้องแต่งตัวที่มันเป็นซิปอ่ะใช่เต็นท์เขียวลูกเอาแล้ว
เออ
ไม่มี
แสดงว่ามีห้องอื่นด้วยเอาแล้ว
เอาคนละ
มันมีกี่คลิปอ่ะ
อ๋อ คิดในใจว่าอ๋อปล่อยแล้วเหรอยังนี่
ยังไง
เอ้
เออ
เอ้ย
ยเอาแล้ว
ยังไง
มันมีห้องแต่งตัวอื่นอีกเหรอ
เอาแล้วมีห้องอื่นด้วยเหรอคะ
ตอนมาเซอร์ไพรส์ไงหนู
โอ้ยมีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันเราอ่ะ
เอาแล้ว
ไฟก็เยอะ
เออ
เอาแล้ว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 
ไม่อยู่ตรงนั้นหมดเลยนะคะ
ไม่พี่เก็บไว้ไม่พี่กว้างเก็บหมดละ
อ้าวเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
เออ
อันนี้หมายถึงเรื่องไหน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ในเต็นท์ก่อน
ฮะสรุป
อันนั้นก่อนเต็นท์เต็นท์เต็นท์เขียวในกอง
ในเต็นท์ก่อนในเต็นท์เต็นท์เออ
อ๋อเต้นเขียวในกอง
แค่แกล้งกันเล่น
ก็อันนั้นก็ปกตินะฮะ
ให้แกล้ง
แกล้งแกล้ง
ปกติครับ
อ่า
แกล้ง
ไม่มีอะไร
เติมแมว boost energy ตอนเช้า
อ่
แต่คนถ่า
เติม
า
ยคือมือไว
แมว
โอ้
มาก
ตลกมากแล้วก็โวยวายโหวกเวกมาก
อุ้ยเราเติมแมวกันทุกเช้าหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ไม่เติมแมวภาษาผมมันคือแบบว่าให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย
เออเติมแมวอ่านั่นแหละเติมเติมกันทุกเช้าหรือเปล่าเติมแมว
เติมแมวทุกเช้าไหมก็แล้วแต่วันฮะ
แสดงว่าเติมแมวนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีให้กำลังใจกันแบบ
เออ
บางวันก็มีแรงบางวันก็ไม่มีแรง
ออกอยู่แล้วเนาะ
อ่า
เติมแมวเติมหมาครับ
อ่าแล้วเติมแมวกับเติมหมาเติมอันไหนมันมีพลังกว่ากันคะ
เติมแมวเติมหมา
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 เออ
เอ่อมีพลังคือการได้นอนและกินข้าวครับ
เออ
ฉีกเลยเหรอ
แหวกเลย
จริงเลยเหรอแหวกเลยเหรอ
เอาก็เรื่องจริงไหมหนูถ้าได้นอนพักผ่อนเยอะเราก็มีแรงกินข้าวก็ทำให้
อ่ะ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 จริงจริงจริง
อ่
ได้แป้งได้
จริง
า
carb มาก็มีพลัง
โอเคโอเค
โอเคโอเคมีพิรุษนะเฮียมีพิรุษนะอ่าปีใหม่เตรียมของขวัญอะไรยังไงไว้ให้กันบ้างไหมคะมีเตรียมไปดินเนอร์อะไรกันไหมคะ
เออมีรถนะ เออ
ยังยังไม่ได้คิดเลยครับอันนี้ถามหนูเหมือนกันว่าหนูอยากได้ของขวัญอะไรไหมเฮียบอกว่าจะให้อยู่หรอไม่ต้องให้หรอกอะไรเงี้ย
จริงๆหนูไม่อยากได้เพราะว่าให้มาเยอะแล้วครับจริงๆเราไม่ต้องให้กันก็ได้เพราะก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องให้หรอกแต่ว่าถ้าให้ก็ก็
เออ ใช่ใช่
ก็โอเค
ก็ดี
ก็โอเค
ก็โอเค
แต่ถ้า
ก็รับก็รับ
ไม่แต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็ดีก็ดีไม่ให้ก็ดีแต่ให้ก็โอ้
อ่า
มีมีมีนิ้วไหนว่างอีกไหมคะหรือว่าตรงคอเราเรายังว่างไหมลูกหรือว่าต้องหูดี
อ๋อได้ถอดออกให้หมดเลย
อ่
อ๋อ
ครับ
เออขอโทษนะครับ
น้องน้องน้องว่า
าพร้อมทุกอย่าง
แม่แม่ทุกคนนะฮะ
พี่บอกไม่เป็นไรนะ
แม่แม่ทุกคนนะ
พร้อมแล้ว
ถอดเลย
นี่ไงว่างแล้วเห็นไหมเออนี่ไง
ข้อมือหนูก็ยังไม่ได้ใส่นะ
โอ้จริงๆเรามีเกือบครบเนาะข้อมือที่เรายังขาดอยู่
หนู ที่
ใช่
นะลูกเนาะ
พูดตอนนั้นพูดมาทำไม
เออ
มันแบบอย่างนี้เลยนะหน้ามัน
ล้อเล่น
แบบ
ไม่ต้องซื้อหรอกล้อเล่น
เออ เออแต่ก็มีให้มีของขวัญมีอะไรให้กันตลอดอยู่แล้ว
จริงๆก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็นิดนึงไม่ได้มีมูลค่าอะไรแต่มันเป็นมูลค่าทางใจเหมือนแบบว่าเป็นของขวัญขอบคุณที่ร่วมงานกันมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมาผ่านอะไรด้วยกันมาอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรอะของที่แบบเป็นทองมีอะไรอย่างงี้ไม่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 ได้คิดขนาดนั้นครับผม
เล็กๆน้อย
แต่ทุกคนแซวว่านิดนึงของพี่ซีไม่เคยนิด
นิดจริงฮะหมดตังค์แล้วฮะ
ทำไมเพราะเราเล่นใหญ่ตลอดใช่ไหมพี่ซีมันเลยหมดแล้ว
ใช่ครับตอบแทนเลย
อ่ะแล้วแล้วนิวล่ะอยากจะตอบแทนอะไรเขาไหมอ่ะ
เอ่มก็ก็คิดอยู่ครับว่าอืมก็คงมี
ออกกำลังกายเฮียก็พอแล้วแค่นั้นนะ
อุ้ย
เอ้ยเนี่ยของของ
โอ้ย ทำไมขอทุกปี
เขาผอมแล้ว
ง่ายๆเลยนะเออ
ทุกปี
อ๋อไม่ใช่หมายถึงเราออกกำลังกายมันไม่ได้แค่ให้ความผอม
ความแข็งแรง
อ่า
มันแบบว่าให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
หรือว่าเราเหงาหรือเปล่าเราไปออกกำลังกายคนเดียวไม่มีคนมา
ได้
ผมก็ยังไม่ได้ออกเลยฮะเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
คอยให้กำลังใจเอา
ถ้าหนูออกหนูจะเล่นกล้าม
อ้วน
ให้เป็นปูเลย
เออ
เออ
นี่ไงสาแก่ใจเฮียหรือยัง
มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆหรอก
อุ้ย
หนูเล่นให้มันขึ้นเลยให้ใหญ่กว่าเฮียอีก
ก็เดี๋ยวก็ดู
อ่า
พูดมาสามสี่ปีแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> เลยมาสักสี่
สื่อสื่อ อ่ะอีกหนึ่งอย่างพี่ซีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย
เออ
อ๋อใช่ใช่
อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
ก็วันวันนั้นไปกินอะไรหลายอย่างมากครับผมแล้วก็อาหารเป็นพิษ พออาหารเป็นพิษตอนเช้าก็ยังแบบเออก็ท้องร่วงหลายรอบอะไรเงี้ยพอตอนเย็น เป็นรู้สึกป่วยเลยก็เลยแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวมาอีเวนต์ไม่ไหวก็เลยเข้าโรงพยาบาลไป ไม่ได้ admit ฮะก็ไปนอนอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารด้วยเนาะ
ไข้ลดแล้ว อะไร
แฟนๆเป็นห่วงกันเยอะเลย
ดีใจ ก็ดีแล้วที่เป็นห่วง แล้วป่วยสักสิบรอบ
งง
แล้วคนข้างๆเขาเป็นห่วงเปล่า
คนละข้างไงเออ
ไม่
อุ้ย
เฮ้ย
พอเขา
เป็นห่วง
เขา
ไปเฝ้าเปล่า
ไหมลูก
ไม่มีเวลาเป็นห่วงทำงานทุกวัน
ไปเฝ้าหรือเปล่า อ่า
เขาต้องโฟกัสร้องเพลงเต้นโอ้ยอีกเยอะ
เฮ้ยมีคน
น้ำเสียงมันดูแปลกๆนะดูน้อยอกน้อยใจ
เออ น้อยได้ใจ
ดูตัดพ้อจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยเออ หรือเปล่า
เอาเอาโมง
เดี๋ยวไปร้องไห้บนเวทีดีกว่า
เออ
<laughs> แล้วรู้ได้ยังไงว่าทำงานแล้วไม่ห่วง
เออ
สงสัยเดี๋ยวต้องให้น้องคอยแบบดูแล
คุณเล่นฮะก็เป็นห่วงนะถามว่าเป็นไงบ้างครับผม
เออ
ก็โอเค
อ่ะอย่างทำบุญล่าสุดด้วยแฟนๆก็ร่วมทำบุญกับเราค่อนข้างเยอะเลย
ที่เป็นการเสื้ออะไรเงี้ยเป็นไงบ้างครับ
อ๋อใช่ครับ Charity ก็ ไม่ได้จัดมาหนึ่งปีกว่าครับจัดเมื่อจัดเมื่อสองปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ได้จัดเพราะไม่ว่างเลยครับแต่ปีนี้ ได้รวมตัวกันแล้วครอบครัวเราก็ใหญ่มากกว่าเดิมเยอะเลยวันนี้มีประมาณสามสิบคนได้แล้วครับโหเป็นครอบครัวใหญ่มากซึ่งวันนั้นแฟนๆก็แบบมาหน้างานกันเยอะเลยแล้วมาเชียร์แบบ
เยอะมาก
แล้วก็ช่วยกันร่วมกันทำบุญเยอะมากๆเลยครับอย่างเสื้อของน้องๆแต่ละคนอย่างเงี้ยครับแฟนๆก็ร่วมกันประมูลกันทุกคนเลย
เอาเงินนี้จะไปช่วยบริจาคอะไรที่ไหนพอรู้
ให้สภากาชาดใช่ไหม
ใช่ครับผมสภากาชาด
ใช่ครับ
หลายๆคนบอกว่าอยาก
ที่เออ
อยากให้มันเกิดขึ้นอีกมันจะยังเกิดขึ้นอีกเป็นไปได้ไหมคะทุกๆปี
เออ
ก็ จริงอืม
จริงๆก็แอบคิดนะผมก็แอบคิดว่าอาจจะเปิดในนามชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าสนใจครับผม
แต่ไม่รู้ว่าคิวแบบ ไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไงครับ ไม่รู้ว่าเด็กแต่ละคนน้องๆพี่ๆน้องๆแต่ละคนจะยิ่งยุ่งกว่าเดิมไหมอย่างเงี้ยคิวมันจะยิ่งยากกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออนัดนัดกันมาได้เนาะยิ่งใหญ่มาก เหมือนเป็นการแบบว่า กระชับมิตรความสัมพันธ์ในเด็กบ้านตัวเองด้วยได้รู้จัก
จะชอบ
เด็กคนอื่นมากขึ้นได้เห็นแบบว่ามุมมองคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะปกติเราอยู่กันแค่สองคน
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs>
เล่นคนเดียวแล้วนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับ
มี
เราทำไมมีแค่สองคนเหรอไม่ใช่
อ่า
อ่า อ่ะนอกจากนี้นุ้ยก็ยังได้ทำบุญกับของ The Voice ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะได้ขึ้นเวที The Voice เป็นเวทีที่แบบหลายคนบอกว่า
ตื่นเต้นมากบอกเลย
มันขลังสุดๆอืม
คิดแล้วว่าจะร้องไงอ๋อไม่ได้ทำเฮีย
คือ <chuckles> เครียดมากเลยอะครับตอนก่อนแบบก่อนตอนที่จะไปร้องตอนซ้อมอะตอนเลือกเพลงก็คิดอยู่ว่าจะร้องเพลงอะไรดีแล้วก็
เครียดเครียด
รู้สึกว่าชอบเพลงนี้ครับถ้าเราร้องช้ำคือเราน่าจะแบบน่าจะโอเคนะแต่ตอนจะไปร้องเครียดมากตอนอยู่บนนั้นก็เครียดกังวลครับเพราะว่ามันเป็น The Voice อะเป็นเวทีแบบ
ใหญ่
เวทีนักร้องอะครับแล้วเป็นเวทีที่ใหญ่มากแล้วแบบปกติคนที่ไปแข่งกันเขาก็จะแบบ skill ร้องโหดมาก
เออ
แล้วถ้าเราไปร้องไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะโดนว่าหรือเปล่าก็เครียด
แต่เราก็มีกรรมการกดหันมา
หันมาสี่คน
ใช
สี่นะจ๊ะ
่แต่ก็หันมาทั้งสี่ท่านเลยครับ
โคแชร์
โฟร์แชร์เลย ก็แบบ ว้าว
<laughs>
<chuckles> หันมาหมดเลย
เออความรู้สึกตอนนั้นที่เขาขันมาตอนนั้น
เออทั้งสี่
ก็ดีใจครับ
เรายังไง
เข้าใจแล้ว เข้าใจผู้เข้าแข่งขันแล้วว่ามันน่าดีใจขนาดไหน
เข้าใจว่าไงทำไม <laughs>
และถ้าไม่มีใคร และถ้าท่านคณะกรรมการไม่หันมาจะเสียใจขนาดไหน
เออ
อืม
เราเข้าใจ moment ตรงนั้นเนาะ
เราเรากังวลไหมเรากังวลไหมตอนแรกที่เราร้องเพลงเราแบบกังวล
ก็ กังวลไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับว่าแบบว่าพี่ๆเขาจะหันมาครบหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น charity ด้วยเราถือว่าเรามาแบบโอเคมาร้องเพลงมาทำบุญครับ ก็ถ้าเกิดพี่ๆอยากทำบุญก็หันมา <chuckles>
แต่เราร้องเพราะมากนะทุกคนแบบว่าชื่นชมกัน
ก็เอ่อเห็นแฟนๆชมเยอะเลยก็ขอบคุณมากเลยครับ <chuckles> แต่ตอนตอนนั้นนึกไปก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยแต่บอก feedback ออกมาดีมากเลยครับมีพี่ปิงปองกับพี่นินิวด้วยวันนั้นไปเจอกันพอดีแบบบังเอิญบังเอิญเลยครับ
หมดแล้วเนาะอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากผลงานหน่อยในปีหน้าที่แบบแฟนๆจะได้รอชมกัน
เออจะได้เห็นอะไรกันบ้างสำหรับคู่เรา
อืม
อืม
ครับผมก็ปีนี้ก็ฝาก first single ของผมด้วยนะ Super Secret นะฮะใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ก็สามารถดูได้ทาง Bilibili Music นะครับผมก็ปีหน้าก็จะมีเพลงออกมาเรื่อยๆนะฮะก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ปีหน้าก็ฝากแบรนด์ผมด้วยฮะเสื้อผ้า Super Sun นะครับผมแล้วก็มีข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะฮะเป็นซีรีส์ที่เล่นกับผมนี่แหละ ก็กำลังถ่ายทำอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด คิวแล้วครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยครับ
ครับปีหน้าของผมก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆแหละครับอาจจะมี Special Single อีกด้วยเหมือนกันเพราะว่าปีนี้ก็ปล่อย Special ไปหลายเพลงมากๆเลยประมาณสามเพลงได้เลยครับยังไงก็ฝ ฝากรอเพลงของนุนิวไปเรื่อยๆด้วยครับแล้วก็ฝากซีรีส์ห้ามพักเพียงเธอด้วยแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีเอ่อโปรเจกต์หนังที่ผมเล่นกับทางค่าย จี ดี เอช นะครับเล่นกับพี่ปิงปองพี่นิวพี่ไอซ์แล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นอีกหลายท่านเลยยังไงก็ฝากด้วยครับ
แล้วก็ฝาก fan meet ผมด้วยนะฮะขอบคุณมากบัตรโซเอาแล้ว ก็สามารถดูแบบสตรีมมิ่งได้นะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเป็นธีมแบบ See You in the Party นะครับผมเป็น มีโชว์ที่ผมคิดมีเกมที่ผมคิดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy แล้วก็มีความสุขด้วยกันครับฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณคร
ขอับคุณคร
บ
ขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
อ่ะพี่ซีนุนิวกล้องพี่นะกล้องพี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อ่ะทั้งคู่นะกล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่ง
ซีรีส์กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ตั้งนอน
ไม่ใช่
นอน
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ซีนุนิวขอกล้องนี้หน่อยขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงกลาง
ต้องแม่นิดนึงลูกหนึ่งสองสาม
ครับ
แล้วฝั่งนี้แบบ
โอเค
เดี๋ยวขอกล้องนี้อย่างเดียวนะคะซีนุนิวหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อืม
ขอตรงกลางนะคะ
ไม่ใช่อะไร
ไปไหนแล้ว
หืม ไปไหนนั่นอ่ะ
แสดง
ซ้าย
ไปแล้วนะ น้องต้องขึ้นเวทีแล้วค่ะ ไปแล้วนะ
ครับ ไปไหนละ
ไปแล้วค่ะพี่วีค่ะต้องไปแล้วค่ะ
เฮียอยู่ข้างล่าง
ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นเวทีค่ะ
โอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้ว
พี่สี่พี่สี่
ไปเถอะไปเถอะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนครับ
พี่ซีพี่ซีแป๊บนึง
อ่ะซีกล้องนี้นิดนึง
พี่ซี
กล้องนี้นิดนึง
เลยครับหนึ่งสอง
ปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องน้ำขึ้นเวทีแล้วค่ะทุกคน